หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ที่โรงครัววัดบ้านเก่าบ่อเช้าๆวันนี้นะครับนี่พ่อขาวจอมขยันนะครับนี่ หน้าตาคุ้นๆนะครับ เด้อ ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตานี่นะครับหลังจาก ไปประกอบธุรกิจรวยแล้วนะครับก็เลยมาที่วัดนี่นะครับนี่ <laughs> เด้อ สาธุสาธุ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับที่โรงครัว วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้สงสัยภัตตาหารพิเศษนะครับนี่ ขออนุญาตมาถ่ายภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับแม่ขาวแม่ชี เตรียมภัตตาหารนะครับ มาถ่ายตอนไหนก็จะเจอแต่หน้าเดิมๆนะครับนี่ นะครับหน้าเดิมๆเพิ่มเติมแต่ความอร่อยนะครับ จัดเอียงเลยเนี่ย <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพแต่ละแผนกนะครับก็จะมีหน้าที่นะครับ แผนกส้มตำก็จะอยู่ส้มตำนะครับแผนกนึ่งข้าวก็จะนึ่งข้าวนะครับนี่ สับแผนกกันไม่ได้นะครับ แกงเงียงเลยนี่ฮะ
อุไข่ปลาค่ะ
ปาด แต่มือใดนี้ไข่ปลานี่
ไข่ปลาหมูที่นกไปตลาด
มือไปตลาดมานั่นเต็มนะครับนี่ ใส่ไข่อย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องใส่อึด้วยนะครับถึงจะอร่อยนะครับ อึปลานะครับไม่ใช่อึคนนะครับ โอ้ย เด้อนะครับ แม่ครัวจอมขยันนะครับตัวผอมๆนะครับของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เปรียญธรรมสี่ประโยคนะครับนี่ นะครับทำครัวแบบนี้นะครับทำไปทำมาสอบได้เป็นมหาเลยนะครับนี่ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ นะครับหันหน้าไปไหนก็เจอแต่มหานะครับนี่ จิ้มโทรศัพท์อยู่นี้ก็มหานะครับนี่มหาใหม่นะครับ <laughs> มีคนถามว่าสมัครเป็นคนทำครัวนี่ต้องอายุเท่าไหร่นะครับหกสิบขึ้นนะครับ หกสิบขึ้นค่อยมาเด้อนะครับใครจะมาทำครัวช่วยแม่ขาวแม่ชีวัดบ้านโกบอนะครับ ยิ่งเจ็ดสิบยิ่งดีนะครับ <laughs> ไม่รู้พูดประชดหรือเปล่านะครับนี่ สร้อยอย่างละปัดปัดอยู่นี่ ขนมจีน ห้ามซอยมือใส่ด้วยนะ
หกสิบขึ้นมากอะ หกสิบลงก็สองตัว
นะครับ หกสิบขึ้นเจ็ดสิบขึ้นนะครับพอดีทำครัวนะครับ ถ้าต่ำกว่าสามสิบสี่สิบเดี๋ยวสามีจะตามกลับนะครับ <laughs> ไปสิมายกหมอที
ใครใครจะมายกหมอถึงได้ เจ็ดสิบ
<laughs> เด้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่
จะมายกหมอ
วันนี้เป็นเมนูพิเศษนะครับขนมจีนนะครับแต่ทำที่เมืองไทยนี่นะครับ หน้าตาคนทำก็อยู่เมืองไทยนี่นะครับ <laughs>
ข้าวปุ้น
ใส่ใส่หลายจักกิโลจังสิพ่อพระแล้วนี่
เป็นข้าวปุ้นนะคะ
อือฮึข้าวปุ้นเตี้ย นะครับขอแก้ข่าวใหม่ไม่ใช่ขนมจีนนะครับปุ้นนะครับนี่ <laughs> ข้าวปุ้นน้ำยานะครับ ส่วนน้ำยาไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะครับนี่ <laughs> นะครับถ่ายไปถ่ายมาอันตรายนะครับนี่เบิร์ดจักกิโลแล้วขนมจีนนี่
ในพนมา คณะแม่พระอาจารย์คมสันเอามาบ่ค่ะ
แม่พระอาจารย์คมสันออกมา ก็เลยพอดีเลยนะครับนี่ เด้อนะครับแบ่งเป็นถาดไว้นะครับ วางไว้ให้คณะสงฆ์นำเอาบาตรมารับนะครับช่วงเช้าๆนี่นะครับนี่ เพิ่นเอามาเมื่อวานนี่บ่
ว้าวเจ้าค่ะ น่าจะเป็นเรื่อง
<laughs> เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะครับนี่ เด้อนะครับ เมซี่พันนี่ไปใส่หือ พันนี่หรือ วันนี้หือ บ่สบายบ่
ช่วงพักช่วงพัก
จะไปเยี่ยมบ้านเตียงหรือไปพักซื่อ นะครับเปลี่ยนเปลี่ยนฝีมือใหม่นะครับนี่ ตกใจนะครับไม่เห็นนึกว่าปรวยนะครับนี่ <laughs> นี่นะครับฝีมือเอกนะครับทำภัตตาหารถวายพระเดชพระคุณหลวงตานะครับญาติหลวงตานะครับนี่
จะยาก
คัดพิเศษ
วันนี้ทำสำรองไม่ใช่ของจริงจ้ะค่ะ
<laughs> อหย่างสำรอง มุกใดเท่ากันเนี่ยอหย่างสมบักสำรองบ่
เจ้าค่ะ
เป็นเนี่ยใดสำรองอย่างนี้
นี่ดิ
นะครับ
เป็นเม็ดน้อยๆนี่เลย
เม็ดน้อยๆนี่เม็ดสำรอง
สำรองอันนี้อันนี้เม็ด
พระอาจารย์มหาประเวศเด้อมาดูสำรองนะครับนี่เพิ่งจะรู้นะครับเนี่ย
เอาเปิดในเพิ่นเบิ่งในอันใหม่
มันเป็นจะได้ก่อนสำรองสำรองนี่
สำรอง
นะครับเสียงขึ้นเลยนะครับกับผมอาตมาภาพนะเพิ่งจะรู้ว่าสำรอง
ไม่ใช่ตัวจริง
<laughs> ไม่ใช่ตัวจริงสำรอง
นี่ไงเม็ดยังไม่
เอ้า
เม็ดมัน
แช่
เม็ดจังสี่บ่นี่
แห้ง
จ้ะ
บานไปแช่น้ำ
ๆแช่น้ำ
ไม่แช่น้ำมันก็
ไปแช่น้ำนะครับจักจังมือบานจังขยายตัวนี้
โอ้ยชั่วโมงเดียว
แช่มื้อเช้านี่ค่ะชั่วโมง
แช่มือเช้านี่ก็ขยาย
ชั่วโมงกว่า
บานสิเป็นนิ่มๆนุ่มๆนุ่มยับนุ่มนับเตรียม
ๆนี่ไงนี่ไง
เม็ดเลย
บานเสียดยังถวายหลวงตาบันสำรองนี่
ค่ะถวายหลวงตาเป็นน้ำปนา
ผสมนมเพชรของหวานก็ได้
เฮ็ดของหวานก็ได้ นะครับไม่ไม่กล้ากินนะครับกลัวจะเป็นตัวสำรองตลอดไปนะครับ <laughs> โอ้ย ไม่ใช่ของเทพเป็นสำรองนะครับ
เป็นสำรองค่ะ
โอ้ยเปิดประเด็นผิดแล้วนะครับนี่
ยาย
เด้อนะครับ
เปิดประเด็น
ต้นมันเป็นเนี่ยใดต้นสำรองนี่ก็เห็นอยู่บ่เนาะ
ทางเข้า
เห็นแต่หน่วยมันติ
ทางเข้าบ่มี
ผลสำรองนะครับ
มีแต่อยู่เมืองจันทน์
ตามภูเขาค่ะพระอาจารย์
เพิ่นปลูกเด้
ต้องไปเบิ่งบ้านอาจารย์มหาวิราชเจ้าค่ะ
เอาอีกแล้วนะครับ
ต้องไปน้ำยืน
ขอโทษขออภัยนะครับกับผมอาตมาภาพนี่เกิดในเมืองนะครับก็เลย
ไม่เคยเห็นต้นสำรอง
ไม่ใช่คนภูเขา
คนป่าคนเขาคนดอยนะใครจะมีต้นสำรองนะครับ
ประโยคเก้า
ห่างจากตัวเมืองไปประมาณเกือบสามสิบกิโลนะครับบ้านเกิดนะครับนี่
ก็เลยไม่รู้จัก
ไม่รู้จักสำรอง
มีแต่ตัวจริง
อีแต่ตัวจริงโอ้ย นะครับขอโทษขออภัยนะครับเน้นสนุกสนานนะครับ ไม่ได้เน้นสาระอะไรแต่อยากถ่ายภาพให้ดูนะครับกิจกรรมที่โรงครัวนะครับก็จะได้เป็นภัตตาหารถวายพระนะครับเฉพาะพระนี่เกือบร้อยรูปนะครับแม่ชีแม่ขาวสามสิบเกือบสี่สิบชีวิตด้วยกันนะครับนี่ เก็บหน้าเก็บหลังเก็บหลังเก็บหน้าอยู่นี้นะครับกว่าจะได้ภัตตาหารถวายพระนะครับถุงอปะเอแปะนี่นะครับ น้ำยานะครับใครขาดน้ำยาก็มาขอที่วัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับนี่ <laughs> ได้พ่อขาวนะครับมาช่วยเข็นรถสิบล้อนะครับนี่ นี่นะครับผู้กำลังแต่งน้ำยานะครับแม่ชีแม่ขาวนะครับนี่ มาแต่ไกลแสนไกลนะครับนี่ น้ำยาอะไรล่ะเนี่ย น้ำยาปลานะครับนี่ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับใครต้องการน้ำยานะครับนี่ <laughs> กล้องหลายกล้องนิด <laughs> ถ้าจะบอกว่าใครไม่มีน้ำยาก็ คงจะรุนแรงเกินไปนะครับใครต้องการน้ำยานะครับนี่น้ำยาสูตรพิเศษนะครับนี่ ขนมจีนน้ำยานะครับ
ยาป่าด้วยนะ
น้ำยาปลาปลาหรือป่ากันเนี่ยนี่ น้ำยาปลานะครับ เด้อนะครับรู้แต่อยู่บนชานนะครับแล้วก็มาถ่ายภาพนะครับตอนทำขั้นตอนทำเป็นหน้าที่ของแม่ขาวแม่ชีนะครับยังรับสมัครอยู่เด้อนะครับผู้ใดใครก็ตามจะมาช่วยที่โรงครัวนะอายุเจ็ดสิบขึ้นนะครับ <laughs> เจ็ดสิบขึ้นไปนะเขาจะรับนะครับ <laughs> เจ็ดสิบขึ้นนี่น้ำหนักหมดที่ <laughs> เด้อนะครับขอโทษขออภัยนะครับถ้าอายุไม่มากเนี่ยอยู่ไม่นานนะครับรุ่นแม่สำนี่พอดีนะครับนี่ <laughs> นางรำของวัดบ้านกบอนะครับประจำบ้านพุนแพง พี่สาวของหลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ เออขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ครูบาอาจารย์สายบ้านพลแพงบ้านบ่อชะเนงนะครับกลับมาแล้วนะครับเหลือสายบ้านพลแพงกับบ้านแสนสุขนะครับนี่ นี่นะครับนี่ แผนกนึ่งข้าวนี่คัดมาแต่ยโสธรนะครับฝีมือเอกนะครับนี่ ย่องแต่บ้านเจ้าของนี่แหล้วตี <laughs> ชมแต่คนยโสธรด้วยกันนะครับ จักกะจักกะติบจังพ่อแล้วนี่ หนึ่งจักกะติบแล้วนี่ ประมาณสิบนะครับนี่ แต่ละแผนกแผนกนะครับหลวงปู่จอมขยันหลวงปู่แอดนะครับดูแลที่โรงครัวนะครับ ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์แม่ค้าแม่ชีนะครับช่วยงานกันนะครับ ปกติในช่วงพรรษานะครับประมาณร้อยกว่ารูปนะครับ แต่ว่าในช่วงหน้าแล้งนะครับผลัดเปลี่ยน ครูบาอาจารย์แวะเวียนมาประพฤติปฏิบัติธรรมเข้าปริวาสกรรมนะครับก็จะประมาณ เก้าสิบกว่ารูปนะครับเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้ารูปนะครับนี่ เด้อเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเป็นเท่านี้ก่อนเด้อ